It's a revolution, and we'll make it out to die. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคม 2021 ค่ะ เรามาไฟล์เจ้ากันดีกว่าว่าพลังงานความรักของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดยเราจะเริ่มจากคนโสดและ skip ข้ามไปยังคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ But before we get started นะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษานะคะ การโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และเงินที่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยนำไปทำบุญด้วยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอยากพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น หรืออยากมีชีวิตรักในแบบที่ต้องการ มาเปลี่ยนความฝันของคุณให้เป็นจริงกับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ So if you are ready นะคะ we will start from the first section ก็คือคนโสดก่อนค่ะ ว่าพลังงานของคนโสดเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ คนโสดทุกคนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างในเดือนนี้นะคะ King of Wands ค่ะ X of Pentacles แล้วก็ The World นะคะ ควีนกำลังรู้สึกแบบนี้นะคะว่าชาวราศีเมษอยู่ในช่วงของการโฟกัส เรื่องของการงานการเงินนะคะ มีการปรับเปลี่ยนตัวเอง หรือมีการพัฒนาตัวเองนะคะ หรือบางคนเพิ่งจะได้งานใหม่ ได้ job ใหม่นะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการหมกมุ่นกับการทำงานนะคะ เหมือนกับว่าอยากที่จะ push yourself ให้มันเป็นแบบ better person อะไรประมาณนี้นะ ควีนต้องบอกว่าคุณนะคะมีความเป็นผู้นำสูงมาก มีความแบบ passionate charismatic นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี energetic มีพลังงานเว้ย แล้วคุณก็สามารถส่งต่อพลังงานบวกเนี่ยให้กับตัวคุณเอง ให้กับคนรอบข้างของคุณนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยคุณยังเป็นคนที่ภาคภูมิใจในตัวเองมากๆด้วยนะคะ โดยสัญชาตญาณของคุณเนี่ยชาวเมษเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะ และคุณก็พร้อมที่จะ devote สิ่งต่างๆ devote ความทุ่มเทของคุณนะคะ ให้กับครอบครัวของคุณ คนรักของคุณ เพื่อนของคุณ หรือใครก็ตามที่มาเป็นแบบเป็นมิตรกับคุณนะคะ และคุณให้เขาเป็นพันธมิตรกับคุณด้วยเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อเขา และพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้น เวลาที่พวกเขามีปัญหาค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นและในทำนองเดียวกันนะคะ ก็เป็นคนที่มี passion เวลามีความรักค่ะ เพราะว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่มี passion นั่นแหละ เวลาคุณรักใครคือคุณอินมากเลยนะคะ และทีนี้เนี่ย คุณก็ต้องการใครสักคนที่เข้ามาแล้วเขาเองก็จะอินกับคุณด้วยเช่นกันไม่ใช่ใครที่เข้ามาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็เงียบหายไปอะไรเงี้ยคุณชอบใครสักคนที่มันชัดเจนชอบความชัดเจนและด้วยความที่เป็นคนที่อินในเรื่องของความรักนะคะเวลาถ้าได้อินแล้วคืออินหนักมากเนี่ยในเดือนนี้ค่ะจะมีคนที่เข้ามาทำให้คุณอินและควีนก็รู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่จะอินกับคุณด้วยเช่นกันนะคะจาก energy ตรงนี้ที่ควีนรู้สึกได้นะควีนรู้สึกว่าในอนาคตค่ะก็คือในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเขาอาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาผ่านเรื่องของการงานของคุณหรือว่าอยู่ในแวดวงงานที่คุณทำอยู่นะคะบางคนในที่นี้นะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นเน็ตไอดอลหรือว่าทำงานอยู่ในวงการบันเทิงคุณก็มีโอกาสที่จะได้ข้องเกี่ยวข้องแวะกับคนที่อยู่ในแวดวงตรงนั้นค่ะหรืออาจจะมีคนในวงการบันเทิงนะคะวงการอินฟลูเอนเซอร์วงการที่มีชื่อเสียงเนี่ยเข้ามาสนใจคุณค่ะและอย่างไรก็ตามนะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่ควีนพูดไปเพราะงั้นเนี่ยในเดือนนี้ใช้เสน่ห์ของคุณให้เต็มที่นะคะโปรยเสน่ห์ให้เต็มที่เลยค่ะเพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้สัมผัสพบเจอพบปะพูดคุยกับคนใหม่ๆค่ะและบางคนนะคะมีคนคุยไม่ขาดสายนะคะต่อให้ยังโสดอยู่แต่ก็สมมุติถ้ายังไม่ได้จริงจังก็มีคนคุยเข้ามาเรื่อยๆให้คุณได้เลือกให้คุณได้ช้อปปิ้งนะคะเพราะงั้นเนี่ยก็คือจังหวะของคุณแล้วถ้าหากว่าคุณอยากจะ settle down ในเดือนนี้มันก็มีความเป็นไปได้เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่ต่อคิวรอคอยคุณอยู่ให้คุณแบบเฮ้ยเข้ามาสิตอบรับรักฉันสินู่นนั่นนี่นะคะหลายคนก็ต่อคิวรอจ่อรอเลยแบบว่าอยากให้คุณเนี่ยรักอยากให้คุณสนใจนะคะแต่ถ้าคนเหล่านี้ที่ต่อคิวรอเนี่ย ยังไม่ใช่สเปคของคุณก็สามารถที่จะปล่อยผ่านไปได้แล้วก็คุยต่อไปได้นะคะคุยไปก่อนอะไรเงี้ยยังเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการช้อปปิ้งนะคะแต่ว่ามันก็จะมีคนดีๆคนที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นรัวเข้ามาอยู่ดีแหละเพราะงั้นเนี่ยนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วและ บริหารเสน่ห์ของคุณให้เป็นค่ะแล้วเดี๋ยว คุณก็จะได้มีแฟนสละโสดเป็นตัวเป็นตนเองถามว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการนะคะควีนกลัวเหลือเกินว่าคุณนั่นแหละจะเป็นฝ่ายไม่ยอมสละโสดแทนเพราะว่าคุณ enjoy กับชีวิตตรงนี้มากคุณรักตัวเองมากและถ้าคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีคุณก็พร้อมที่จะเทพวกเขาเหล่านั้นไปนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ
ก่อนจะไปดูกันนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ
สำหรับพลังงานไพ่โลกสวยที่ได้รับค่ะก็คือ attraction ค่ะ You attract romantic love by enjoying this moment fully ค่ะ ว้าวซ่าต้องบอกแบบนี้นะคะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมากมากมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ และจงใช้เสน่ห์นั้นให้เป็นประโยชน์นะคะ ดึงดูดในคนที่ใช่เข้ามาไม่ใช่ดึงดูดใครก็ไม่รู้เข้ามาในชีวิตนะคะ อย่างไรก็ตามในเดือนนี้ค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตามนุษย์รอบข้างปุถุชนคนทั่วไปนะคะ และเขาก็อยากที่จะใกล้ชิดคุณอยากที่จะมาพูดคุยกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่สดใส และเป็นคนที่มีพลังงานบวกสูงมากๆเลย พร้อมที่จะส่งต่อ energy บวกๆนี้เนี่ยให้กับคนรอบข้างให้กับคนอื่นๆนะคะ และมันก็เป็นแรงดึงดูดที่ดีที่จะดึงดูดความรักเข้ามาอย่างไรก็ตามอยากให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ เพราะถ้าหากว่าคุณกลับมาอยู่กับปัจจุบัน enjoy this moment fully เนี่ยมันก็จะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ และมันก็จะช่วยให้คุณดึงดูดรักแท้เข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ อาหารที่คุณควรทานและงดทานในเดือนนี้ค่ะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ จะเป็นแซนด์วิชนะคะ งดทานไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณนะคะ จะเป็นสลัดจะทำให้ดวงของคุณปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้นะคะ หน้าตาของแซนด์วิชจะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะงั้นถ้าเป็นแซนด์วิชแบบแป้งขาวๆหรือว่าแซนด์วิชทั่วไปกินได้แต่ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้ปุ๊บนะคะ เหมือนแซนด์วิชฮอทดอกค่ะ ก็คือห้ามทานนะคะ ไม่เสริมดวงในกรกฎาคมนี้ค่ะ
และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และขอฝากสุดท้ายนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะงานเขียนของควีนนะคะพระเอกคลั่งรักตักมากจริงๆ สู้คนของคุณได้หรือเปล่า อาจจะสู้ได้ก็ได้นะลองไปดูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye.
สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณ พลังงานของเขาและแนวโน้มความสัมพันธ์ใน July นี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากพลังงานของคุณก่อนนะคะ Seven of Coins ค่ะ คุณรู้สึกถึงการรอคอยนะคะ และคุณรู้สึกถึงการเข้าไปหวนนึกถึงความทรงจำสำหรับบางคนค่ะ บางคนในที่นี้นะคะเพิ่งจะเลิกกับแฟนหรือว่าเพิ่งจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาก่อนหรือยังไงอ่ะมันดูเป็นอะไรที่มันดูtrigger ตัวคุณหน่อยๆนะคะ จากสิ่งที่ควีนรู้สัมผัสได้ค่ะ บางคนเนี่ย มีการพัฒนาตัวเองมามากขึ้น แต่พอหวนกลับไปนึกถึงอดีต ก็ยังรู้สึกเหมือนแบบเสียดายความทรงจำเก่าๆ หรืออะไรเก่าๆ มันดูรอคอยอะไรบางอย่าง และรอคอยอย่างอดทนด้วยนะ และอดทนแบบที่เชื่อว่ามันจะต้องเกิดขึ้น ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นโอเคดี ไม่แน่ว่าบางคนในที่นี้อาจจะเพิ่ง break up อาจจะเพิ่งอกหักมานะคะแล้วก็รอให้แฟนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตหรือว่า รอคอย twin flame ค่ะ เป็นเรื่องของ divine timing ล้วนๆเลยสำหรับ energy ตรงนี้นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณมันเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณจะบอกว่า มันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วมันผ่านไปแล้วแล้วมันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณได้เรียนรู้คำถามคือคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างคุณรอเขาได้คุณรอคอยความชัดเจนก็ได้คุณรอได้แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือกลับมาพัฒนาตัวเองให้ดีอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่คุณจะได้มีเสน่ห์ที่มากยิ่งขึ้นค่ะจริงๆชาวราศีเมษหรือคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะแต่ตอนเนี้ย ควีนอยากให้คุณลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า relationship ที่ฉันรอคอยอยู่เนี่ยมันคุ้มค่าจริงๆใช่ไหมคนที่ฉันรอคอยเนี่ยเขาคู่ควรกับฉันจริงๆหรือเปล่าอะไรคือ goal ของคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ตอนนี้คุณกำลังไปสู่จุดมุ่งหมายความสัมพันธ์ที่คุณต้องการใช่หรือไม่มีอะไรบางอย่างหรือว่ามีอะไรอีกไหมที่คุณต้องทำเพิ่มเติมเพื่อให้ คุณได้รับในความสัมพันธ์ที่คุณต้องการนะคะมันคือช่วงเวลาของการกลับมาตกตะกอนกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองค่ะว่า คุณต้องการอะไรในชีวิต What do you really want คุณต้องการอะไรในชีวิตของคุณตอนนี้คุณต้องกลับมาและดูว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างถ้าหากว่าคุณรอคนเก่าอยู่รอแล้วรอมาแล้วรอแล้วรออีกรอแล้วรอจนรากงอกรอจนแบบเขาจะกลับมาไหมเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องกลับมาถามกับตัวเองนะว่า รอแบบเนี้ย มัน ได้ผลจริงๆใช่ไหม มันมีวิธีอื่นไหนอีกบ้างเพื่อให้ฉันได้รับความสัมพันธ์ในแบบที่ต้องการค่ะอย่างไรก็ตามนะคะมันเป็นเรื่องของ divine timing จากสิ่งที่ควีนรู้สึกได้นะ ควีนอยากจะบอกว่าสิ่งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังความเสียใจอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นค่ะ you are not failing you are learning คุณไม่ได้กำลังทำอะไรที่มันผิดพลาดคุณแค่กำลังเรียนรู้ค่ะและณตอนนี้ก็คืออีก process หนึ่งที่กำลังจะตัดสินว่าชีวิตของคุณจะไปในทิศทางไหนถ้าหากว่าคุณและเขาสมมุติว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบแฟนเก่าใช่ไหมถ้าหากว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ค่ะแม้จะไม่ได้เลิกกันไม่ได้ห่างกันแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนและคุณรู้สึกเหมือนคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างมันคือสัญญาณที่บ่งบอกว่ามันมีบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนในความสัมพันธ์ของคุณเพื่อให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณต้องการก็คือความสัมพันธ์แบบ committed relationship ในอนาคตนะคะเพราะงั้นเนี่ยนี่ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่มานั่งรอคอยอย่างอดทนเฉยๆเว้ย โอเคเพิ่มเติมนี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่มานั่งรอคอย อย่างอดทนและมีความหวังเฉยๆมันคือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ trial and error เพื่อนำพาให้คุณไปสู่จุดที่คุณได้ relationship ในแบบที่ต้องการนั่นคือสิ่งที่คุณอยากจะบอกนะคะถามว่าตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะคะ Queen of Pentacles ค่ะคุณยังอยู่ในห้วงจิตใจของเขาอยู่นะคะ เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่เขายังนึกถึงคุณอยู่เพียงแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมันเหมือนมีบางอย่างที่เขากำลังต้องตกตะกอนกับตัวเขาเองด้วยเช่นกันค่ะอีกนัยยะหนึ่งนะคะควีนรู้สึกว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มั่นคงกับเขาและไม่ว่าเขาจะหายหัวไปไหนนะคะจะออกนอกโลกออกนอกจักรวาลนะคะจะไปอยู่อีกมิตินึงแล้วเขาวนกลับมาใหม่คุณก็จะยังรอเขาอยู่ตรงนี้เพราะเขาเชื่อว่าคุณรอเก่งนะ
เมษรอเก่งนะกับนายวิ่งออกนอกจักรวาลนะคะ วิ่งกลับมาถึงจุดนี้ก็ยังเห็นคุณนั่งรออยู่ เพราะงั้นเขาเลยค่อนข้างมั่นใจว่าความรู้สึกที่คุณมีให้เขาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันหนักแน่นและมั่นคงนะคะ เขารู้สึกว่าคุณหนักแน่นและมั่นคงกับเขาและในทำนองเดียวกันนะคะ เขาเองก็เป็นคนที่แคร์คนอื่น แล้วเขาก็แคร์คุณด้วยนะถามว่าเขาแคร์คุณไหมเขาแคร์คุณแต่ว่าเขาแคร์ตัวเองมากกว่าในตอนนี้นะคุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เขากำลังโฟกัสอยู่นะคะและบางคนในที่นี้เนี่ยคนของคุณเนี่ยชอบ spend time alone ด้วยนะหรือว่า spend time กับ nature ชอบใช้เวลากับธรรมชาตินะคะ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้มาแชร์ฟังด้วยรายการควีนแค่รู้สึกได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในตอนนี้เนี่ยเหมือนเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจเขา comfortable เขาอยากที่จะใกล้ชิด และ คุณก็แคร์เขามากๆ แล้วมันก็ทำให้เขารู้สึก appreciate นะคะ ถ้าหากว่าคุณและเขาเพิ่งจะ broke up กันไป หรือว่าความสัมพันธ์มันออกห่างกันไป อย่างที่ควีนบอกไปค่ะ เขาค่อนข้างมั่นใจว่าคุณยังอยู่ตรงนี้เพื่อเขาในเวลาที่เขาพร้อมนะคะ แต่ถ้าคุณและเขายังคุยกันอยู่ค่ะ เขาก็ค่อนข้างแน่ใจว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ยมัน stable มันมั่นคง และไม่มีอะไรที่ทำให้เขาต้องกังวลนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเดือนนี้นะคะ Six of Coins ค่ะ ไพ่เหรียญขึ้นทุกอันเลยค่ะควีนรู้สึกว่า energy ตรงนี้ต้องใช้สติปัญญานะคะ ในการดำเนินความสัมพันธ์ไปค่ะ เพราะถ้าหากว่าคุณใช้อารมณ์เพียงอย่างเดียวนะคะ โดยไม่ใช้สติปัญญาเนี่ยมันอาจจะนำพาคุณลงเหวได้ค่ะ แต่ถ้าคุณมีสติปัญญาในการ คบกับคนคนนี้นะคะ หรือว่าคุณมีสติในเรื่องของ relationship ตรงนี้ระหว่างคุณและเขาเนี่ย มันสามารถทำให้ความสัมพันธ์ successful ได้ในอนาคตค่ะ คุณรู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยค่ะ เพราะว่ามันมี the judgment ขึ้นมานะคะ the judgment ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้แบบนี้ว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณ 2. เขาคือเจ้ากรรมนายเวรของคุณ 3. เขาคือคนในโชคชะตาของคุณที่เข้ามาเพื่อผลักดันให้เรียนรู้แต่ที่แน่ๆแหละค่ะ การเข้ามาของคุณคนนี้ค่ะ ก็คือตาเนี่ยค่ะ มันทำให้คุณได้เรียนรู้เว้ยคำถามคือกลับไปฟังต้นคลิปที่ควีนบอกไปว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างในความสัมพันธ์ และคุณสามารถเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรได้บ้างเพิ่มเติมเพื่อให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในแบบที่คุณต้องการนะคะ ในตอนนี้ควีนบอกได้เลยว่ามันจะมีการกลับมาพูดคุยกัน การกลับมาใกล้ชิดกัน หรือตัวเขาเนี่ยค่ะ จะคิดถึงคุณมากๆนะคะ มองเห็นความสำคัญของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ และวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตถ้าหากว่าคุณและเขาอยู่ในช่วงของการห่างกันนะคะ separation แต่ว่าถ้าหากว่าคุณและเขายังมีปฏิสัมพันธ์ยังพูดคุยกันอยู่ค่ะแชทจะไม่หนักขวาแต่ฝ่ายเดียวแล้วนะคะ ในตอนนี้ค่ะแชทมันจะเริ่ม balance ค่ะกล่าวคือทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันบ่อยขึ้น โดยที่คุณไม่ได้พยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ มันจะมีการพยายามทำให้สมดุล หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ต้องเกิดจากการให้และรับที่เท่ากัน ถ้าหากว่าในตอนนี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ให้มากเกินไป นั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่า you ต้อง step back และถอยกลับมา
เพื่อให้มันจะได้เท่ากับรับ มันจะได้ไม่มีใครขาดทุน ไม่มีใครได้กำไร ให้มันแบบพอดิบพอดีกัน และนั่นแหละค่ะ มันคือ keyword ที่จะทำให้คุณและเขาเนี่ยได้เป็นแฟนกันในอนาคตแน่นอนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ
ก่อนจะไปดูกันนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ
สำหรับพลังงานไพ่โลกสวยที่ได้รับคือ True Love ค่ะ This is the romance of a lifetime นะคะ ค่อนข้าง obvious ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าคุณเป็น true love ของเขาและเขาเองก็เป็น true love ของคุณด้วยเช่นกันค่ะ นี่คือจังหวะนี่คือโอกาสแล้วนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคู่เวรคู่กรรมของคุณ หรือว่าเขาจะเป็นคู่แท้ของคุณ แต่เขาคนนี้ตานี่ที่มันบ้าๆบอๆเนี่ย คือรักแท้ของคุณและคุณเองก็เป็นรักแท้ของเขาด้วยเช่นกันนะคะนะก็ถือว่าคุณได้เจอกับรักแท้นะคะ เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะ Once Upon a Dream นะคะ เคยฟังไหมเพลงของ Maleficent นะ มันคือเจ้าหญิงออโรราเจ้าหญิงนิทรานะคะ เจ้าหญิงที่นอนอย่างเดียวนะคะ ไปสักครึ่งเรื่องแล้วนะคะอนุญาตให้ตัวเอง enjoy ไปกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ อาหารที่คุณควรทานและงดทานในเดือนนี้ค่ะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ จะเป็นแซนด์วิชนะคะ งดทานไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณนะคะ จะเป็นสลัดจะทำให้ดวงของคุณปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้นะคะ หน้าตาของแซนด์วิชจะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะงั้นถ้าเป็นแซนด์วิชแบบแป้งขาวๆหรือว่าแซนด์วิชทั่วไปกินได้แต่ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้ปุ๊บนะคะ เหมือนแซนด์วิชฮอทดอกค่ะ ก็คือห้ามทานนะคะ ไม่เสริมดวงในกรกฎาคมนี้ค่ะ
และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และขอฝากสุดท้ายนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะงานเขียนของควีนนะคะพระเอกคลั่งรักตักมากจริงๆ สู้คนของคุณได้หรือเปล่า อาจจะสู้ได้ก็ได้นะลองไปดูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye.
คลิปนี้จบแล้ว It's done already, but you still watching this, so let's watch this. I recommend you
She's a Mona Lisa.
and don't forget to subscribe me.
Everyone's lining up to see her.
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You